พระเจ้าไม่ใช่เป็นผู้ก่อให้เกิดความชั่วร้าย พระองค์ไม่ใช่ผู้ที่ชอบลงโทษหรือสนุกกับการเห็นความทารุณที่เกิดกับผู้อื่น พระองค์ประสงค์จะให้ทุกคนกลับใจและดำเนินอยู่ในทางชอบธรรม
CGN Thai.
สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งในรายการ Living Life รายการที่จะนำเราทุกคนเข้าเฝ้าพระเจ้า รับพระวจนะของพระองค์เป็นอาหารแห่งชีวิต วันนี้พบกับอาจารย์เมี่ยง ศาสนาจารย์สมใจเชษฐพยัคฆ์ ศิษยาภิบาลคริสตจักรแสงสว่าง จะนำเราทุกคนเข้าเฝ้าพระเจ้าพระธรรม บทเพลงคร่ำครวญบทที่หนึ่ง ข้อที่สิบแปด ถึงข้อยี่สิบสอง
เพลงคร่ำครวญบทที่หนึ่ง ข้อสิบแปดถึงยี่สิบสอง
พระยาเวห์ทรงชอบธรรมแล้ว เพราะข้าพเจ้าได้ขัดขืนพระบัญชาของพระองค์ ทุกชนชาติ โปรดฟัง และมองดูการทนทุกข์ของข้าพเจ้า คนหนุ่มและคนสาวของข้าพเจ้าตกไปเป็นเชลยแล้ว ข้าพเจ้าได้ร้องเรียกบรรดาคนรักของข้าพเจ้า แต่เขาทั้งหลายได้หลอกลวงข้าพเจ้า พวกปุโรหิตและพวกผู้ใหญ่ของข้าพเจ้าก็ตายที่กลางเมือง ขณะออกหาอาหารประทังชีวิตของตน ข้าแต่พระยาเวห์โปรดทอดพระเนตร เพราะข้าพระองค์มีทุกข์ จิตข้าพระองค์วุ่นวาย ใจข้าพระองค์ยุ่งเหยิงอยู่ภายใน เพราะข้าพระองค์ดื้อรั้นอย่างยิ่ง นอกบ้าน คนล้มตายด้วยคมดาบ ในบ้านก็เหมือนแดนมรณะ เขาทั้งหลายได้ยินว่า ข้าพระองค์ถอนใจอย่างไร หามีผู้ใดปลอบโยนข้าพระองค์ไม่ บรรดาศัตรูของข้าพระองค์ได้ยินถึงเหตุร้ายที่ตกแก่ข้าพระองค์ เขาทั้งหลายก็พากันดีใจ ที่พระองค์ได้ทรงทำอย่างนี้ โปรดนำวาระที่ทรงประกาศไว้นั้นให้มาถึง และเขาทั้งหลายจะเป็นอย่างที่ข้าพระองค์เป็นอยู่นี้ ขอให้การชั่วทุกอย่างของเขาทั้งหลาย ปรากฏเฉพาะพระพักตร์พระองค์ และขอทรงทำแก่เขาทั้งหลาย เหมือนที่ทรงทำแก่ข้าพระองค์ เนื่องด้วยการละเมิดทั้งสิ้นของข้าพระองค์เถิด ด้วยการถอนใจของข้าพระองค์นั้นมากมาย และใจข้าพระองค์ก็อ่อนล้า
หลังจากเยเรมีได้คร่ำครวญร้องไห้ในความทุกข์ของยูดาห์ที่ได้เรียกร้องให้ผู้คนมองดูความทุกข์ที่เกิดขึ้นกับตนเองแล้ว ต่อมาในข้อที่สิบแปด ข้อสิบเก้า เป็นเนื้อเพลงที่บอกถึงการยอมรับความผิดบาปของตนเอง เยรูซาเล็มตระหนักว่าการลงโทษนี้สืบเนื่องมาจากพระเจ้าผู้ทรงชอบธรรมกำลังตีสอนประชากรผู้ไร้ธรรมของพระองค์ ในข้อที่สิบแปด พวกเขากล่าวว่าพระเจ้าทรงชอบธรรมแล้ว เพราะข้าพเจ้าได้ขัดขืนพระบัญญัติของพระองค์ พระเจ้าไม่ใช่เป็นผู้ที่ก่อให้เกิดความชั่วร้าย พระองค์ไม่ได้เป็นผู้ที่ชอบลงโทษ หรือสนุกกับการเห็นความทารุณความทุกข์ที่เกิดขึ้น ในประชากรของพระองค์ในพระธรรมเอเสเคียลบทที่สามสิบสามข้อสิบเอ็ดพระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสว่าเรามีชีวิตอยู่แน่นอนอย่างไรเราไม่พอใจในความตายของคนอธรรมแต่พอใจในการที่คนอธรรมหันจากทางของเขาและมีชีวิตอยู่ไม่ใช่หรือจงหันกลับจากทางชั่วของเจ้าและในพระธรรมสองเปโตรบทที่สามข้อเก้าองค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ได้ทรงเฉื่อยช้าในเรื่องพระสัญญาของพระองค์ตามที่บางคนคิดนั้นแต่ทรงอดทนกับพวกท่านพระองค์ไม่ทรงประสงค์ให้ใครพินาศเลยแต่ประสงค์ให้ทุกคนกลับใจใหม่อย่างไรก็ตามพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าองค์เที่ยงธรรมผู้ไม่ยอมปล่อยให้ความบาปลอยนวลคนชั่วลอยชายความบาปเองได้ก่อให้เกิดผลอันน่าสะพรึงกลัวต่อผู้ที่ชื่นชมกับมันเยรูซาเล็มได้ละทิ้งพระเจ้าไปชื่นชมกับความบาปใช้ชีวิตสำเริงสำราญสนุกสุดเหวี่ยงกับความสุขของเนื้อหนังและบัดนี้เธอจึงต้องชดใช้ด้วยความทุกข์ทรมานและการเป็นเชลยการถูกทรยศจากพันธมิตรความตายเพราะการอดอยากความหายนะจะมาถึงทุกคนที่ไม่กลับใจใหม่อย่างแน่นอนในข้อที่ยี่สิบเยรูซาเล็มเรียกหาผู้คนที่เดินผ่านไปมาและบัดนี้เสียงคร่ำครวญของคนเหล่านั้นมาถึงพระเจ้าให้เปิดจิตเปิดใจต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าเธอร้องว่าข้าแต่พระยาเวห์โปรดทอดพระเนตรเพราะข้าพระองค์มีทุกข์ จิตของข้าพระองค์วุ่นวายใจข้าพระองค์ยุ่งเหยิงอยู่ภายในเพราะข้าพระองค์ดื้อรั้นอย่างยิ่งนอกบ้านคนล้มตายด้วยดาบในบ้านก็เหมือนแดนมรณะในขณะที่เมืองถูกโจมตีด้วยกองทัพของกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์หลายคนพยายามเล็ดลอดหนีจากเมืองก็ถูกประหารชีวิตด้วยคมดาบส่วนคนที่เหลืออยู่ในเมืองก็ต้องล้มตายลงด้วยความหิวโหยและโรคระบาดหลังจากที่เยรูซาเล็มวิงวอนพระเจ้าเธอมาถึงอีกคำวิงวอนหนึ่งให้ยืดการลงโทษของพระองค์ไปยังศัตรูของตนด้วยในข้อที่ยี่สิบเอ็ดกล่าวว่าโปรดนำวาระที่ทรงประกาศไว้นั้นให้มาถึงเขาทั้งหลายจะเป็นอย่างที่ข้าพระองค์เป็นอยู่นี้ขอให้การชั่วทุกอย่างของเขาทั้งหลายปรากฏเฉพาะพระพักตร์ของพระองค์ขอทรงทำแก่เขาทั้งหลายเหมือนที่ทรงทำแก่ข้าพระองค์หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะอธิษฐานแบบนี้ก็ได้หรือ ขอให้พระเจ้าลงโทษศัตรูของเรา ดีเลยเรามีเจ้านายที่ใช้งานเราหนักมาก โอ ที โอแถมก็ไม่ให้ไม่มีความยุติธรรมกับเราหรือมีสาวที่ไม่รับรักเราทำให้เราเฮิร์ตทำให้เราเจ็บปวดมีเพื่อนที่ไม่มีน้ำใจไม่ให้เราลอกข้อสอบเลยมีเพื่อนบ้านที่เห็นแก่ตัวชอบปล่อยน้องหมาน้องแมวมาปล่อยระเบิดหน้าบ้านเราแล้วก็ไม่รับผิดชอบมาเก็บกวาดสร้างความทุกข์หนักให้กับเรา ดีเลยคนพวกนี้อธิษฐานขอพระเจ้าลงโทษเลยให้เหมือนกับที่เรารับความทุกข์อยู่ได้ไหมพี่น้องเราต้องทำความเข้าใจตรงนี้ให้ตรงกันหน่อยนะคะคำว่าวาระพระธรรมตอนนี้หมายถึงวันขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่ผู้เผยพระวจนะหลายคนได้ประกาศไว้ก่อนหน้านี้แล้วอันเป็นวันที่พระเจ้าจะทรงขยายขอบเขตการพิพากษาลงโทษมายังทุกคนในโลกเป็นการนำความยุติธรรมนำยุคแห่งความชอบธรรมที่พระองค์สัญญาไว้มาถึงและในข้อที่ยี่สิบสองพูดชัดเจนว่าขอให้การชั่วทุกอย่างของพวกเขาปรากฏแก่เขานี่คือคำอธิษฐานของการพิพากษาที่พระเจ้าจะลงมาเหนือชนชาติที่ชั่วร้ายและทุกคนที่ต่อต้านพระราชกิจของพระเจ้าคำอธิษฐานอย่างนี้เป็นคำอธิษฐานที่เหมาะสมเพราะเป็นคำอธิษฐานที่ให้การจดจ่ออยู่ที่พระเกียรติของพระเจ้าหากเราเห็นคุณค่าของพระเกียรติและคุณค่าของข่าวประเสริฐแผ่นดินและความชอบธรรมของพระเจ้าก่อนเราจะเห็นหัวใจแท้จริงของพระองค์และรู้ว่าเราควรที่จะอธิษฐานไม่ใช่เพื่อขอในความสะใจของตัวเราเองแต่เป็นคำอธิษฐานที่ถวายเกียรติทั้งสิ้นแด่พระเจ้าเยรูซาเล็มต้องการให้พระเจ้าลงโทษศัตรูของตน ดังที่พระองค์ทรงลงโทษตนเรื่องดังกล่าวนี้ยังไม่เกิดขึ้นในเวลานี้ แต่พระเจ้าตรัสว่าพระองค์จะทรงลงโทษประชาชาติทั้งสิ้นในเวลาและหลังกลียุคที่จะมีมาในภายหน้าอย่างแน่นอน บทเรียนที่เราได้รับในวันนี้ประการที่หนึ่งหากเราทำผิดต่อพระเจ้าเป็นเวลาที่เราจะต้องสารภาพและสำนึกโดยยอมรับว่าพระองค์เป็นผู้ใดพระองค์เป็นพระเจ้าที่ชอบธรรมและเพราะเราได้ขัดขืนต่อพระบัญญัติของพระองค์เราไม่จำเป็นต้องแก้ตัวใดๆไม่ต้องโทษคนอื่นๆว่าทำให้ฉันทำบาปแต่ให้เรากลับใจทูลขอการยกโทษให้อภัยและมั่นใจในพระสัญญาของพระองค์เหมือนที่ในพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งข้อเก้ากล่าวว่าถ้าเราสารภาพบาปของเราพระองค์ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมก็จะทรงโปรดยกบาปของเราและจะทรงชำระเราให้พ้นจากการอธรรมทั้งสิ้นประการที่สองคำอธิษฐานของเราจะต้องเป็นคำอธิษฐานที่โฟกัสอยู่ที่พระเจ้าว่าพระองค์เป็นผู้ใดไม่ใช่ความรู้สึกและความต้องการของเราเองแต่คำอธิษฐานเพื่ออาณาจักรของพระองค์ให้ทุกสิ่งสำเร็จตามน้ำพระทัยอันชอบธรรมของพระองค์และพระเจ้าจะอวยพรคำอธิษฐานนั้นอย่างแน่นอน ให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าผู้มีพระทัยเมตตา พระองค์ผู้มีพระประสงค์ที่ให้มนุษย์ทุกคนกลับใจใหม่จากการบาป เพราะว่าพระองค์ทรงรักมนุษย์ พระองค์ไม่ปรารถนาให้ผู้ใดผู้หนึ่งพินาศเลย ขอบพระคุณพระเจ้าในน้ำพระทัยอันกว้างขวางของพระองค์ ให้ข้าพระองค์ทั้งหลายซาบซึ้งในสิ่งนี้ และในขณะเดียวกันจะตระหนักถึงการที่จะต้องดำเนินอยู่ในพระบัญญัติของพระเจ้าอย่างจริงจัง ขอพระองค์ทรงช่วยประทานกำลังให้กับข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคนด้วย ที่จะสัตย์ซื่อต่อความจริงนี้ และข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคนจะไม่โยนความผิดไปให้ใคร และจะยอมรับอย่างหมดใจ สารภาพกับพระองค์ในทุกสิ่งที่ข้าพระองค์ทั้งหลายได้ทำผิด และเชื่อวางใจในพระสัญญาที่พระองค์บอกว่าพระองค์จะทรงชำระเรา พระองค์จะยกบาปของเราทั้งหมด และชำระเราให้พ้นจากการอาธรรมทั้งสิ้น ขอบพระคุณในความรักยิ่งใหญ่ของพระองค์เช่นนี้จริงๆ ขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายเดินอยู่ในน้ำพระทัยของพระองค์ด้วย อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนอยากจะเชิญชวนพี่น้องทุกท่านนะคะ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ไม่ว่าจะเป็นช่องทางทาง Facebook หรือ YouTube ของ CGN THAI ถ้าท่านมีพระพรใดๆ หรือมีข้อเสนอใดๆ สามารถส่งมาได้ให้กับทางทีมงานนะคะ เพื่อการปรับปรุงการพัฒนาให้พันธกิจของ CGN THAI ได้เติบโตยิ่งขึ้น และถ้าท่านสามารถนะคะ ที่จะอธิษฐานและก็สนับสนุนด้วยการถวายในช่องทางต่างๆ อย่าลังเลใจนะคะ ที่จะช่วยกันร่วมมือกันเพื่อพัฒนาพันธกิจของพระเจ้า อย่าลืมนะคะ การแบ่งปันของท่าน การแชร์ของท่าน หนึ่งแชร์ อาจจะนำพระพรและเกิดการเปลี่ยนแปลงไปยังผู้คนมากมาย ขอพระเจ้าอวยพระพรค่ะ